สวัสดีครับมื้อนี้ครับมาพบกับช่องเฮียเหน่งจัดให้มื้อนี้ผมสิพาเพิ่นเจ้าตัวนี้เลยครับ เป็นรุ่นเตี้ยนะครับ Z-edition นะครับ สีขาวเกียร์ออโต้นะครับ ราคารถ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาท เข้าเบิ่งด้านหน้ากันเลยครับว่ามีหยังแหน่ กระจังหน้าเป็นสีดำพร้อมขอบฝากระโปรงเป็นโครเมียม ไฟหน้าแบบ Bi-Beam แอล อี ดี พร้อมระบบควบคุมเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มาพร้อมระบบ Follow Me Home พร้อมไฟเลี้ยว กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียม ปรับด้วยไฟฟ้า มาพร้อมไฟเลี้ยว ส่วนด้านท้ายเป็นไฟท้ายแบบมาตรฐาน ไฟเบรกดวงที่สามพร้อมมือเปิดท้ายแบบโครเมียม ขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับหกห้า ล้อแม็กขอบ สิบหก โทนภายในห้องโดยสารเป็นสีดำ เบาะผ้าสีดำ ตัวควบคุมกระจกมองข้าง เซ็นทรัลล็อก แล้วก็ตัวกดกระจก พวงมาลัยเป็นหนัง มีตัวควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย แล้วก็ตัวควบคุมเรือนไมล์ ชุดแอร์แบบมาตรฐาน ส่วนตัวเครื่องเสียงหน้าจอ แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Auto Android ลำโพงมีสองตำแหน่ง คอนโซลหน้าเป็นสีดำแถบสีเงิน ระบบเป็นเกียร์ออโต้ มาพร้อม Eco Mode แล้วก็ Power เร่งสปีด ตัวปรับไฟสูงต่ำ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็ฝากระโปรง ช่วงล่างของรถคันนี้นะครับ ตัวระบบเบรกนะครับ จะเป็นดิสหน้าดรัมหลังนะครับผม ระบบกันสะเทือนนะครับ ข้างหน้านะครับ จะเป็นแบบอิสระปีกนก คอยสปริง แล้วก็เบรกกันโคลง ส่วนด้านหลังจะเป็นแหนบซ้อน ส่วนความปลอดภัยนะครับผม ตัวนี้จะมีระบบ เอ บี เอส นะครับ ป้องกันล้อล็อกตาย แล้วก็ บี เอ นะครับ ลดแรงเบรกให้สั้นลง ส่วนถุงลมจะมีคู่หน้า แล้วก็หัวเข่าด้านคนขับ เป็นยังไงเนาะครับผม มักรถคันนี้บ่ถ้ามักนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผมจะฝากเบอร์ไว้ใต้เพจนะครับ หรือมักคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดหัวใจ ฝากติดตามติดตามช่องเฮียเหน่งจัดให้นำนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณครับผม